วันนี้มีการประชุมของพรรคเพื่อไทยนะครับเพื่อหาข้อสรุปเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับที่สุดแล้วนะครับก็มีความเห็นที่แตกต่างกันนะครับอย่างเช่นว่า คุณอุดมเดชรัตนเสถียรนะครับประธานวิปรัฐบาลเห็นว่าควรเดินหน้าลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระสามแล้วค่อยทำประชามติเชื่อว่าไม่ขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ รองนายกรัฐมนตรีเฉลิมอยู่บำรุงนะครับเห็นด้วยกับข้อเสนอให้ชะลอการลงมติในวาระสามเพื่อให้นายกบริหารประเทศได้ราบรื่นเพราะถ้าหากว่าเร่งเดินหน้าลงมติจะทำให้เกิดความขัดแย้งมากขึ้นนะครับประธานรัฐสภาคุณสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์เห็นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญควรทำเป็นรายมาตรานะครับเพื่อตัดปัญหาการร้องตีความแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินทำประชามติ สองพัน กว่าล้านบาทนะครับคุณยิ่งลักษณ์บอกว่ารัฐบาลจะขอฟังข้อมูลและความเห็นจากคณะกรรมการกฤษฎีกาก่อนนะครับและจะนำมาหารือในคณะรัฐมนตรีอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ ดรสุเมธตันติเวชกุลเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาบอกระหว่างการร่วมโครงการข้าราชการไทยใจสีขาวที่จัดโดยปปทนะครับว่าความเห็นที่แตกต่างเป็นเรื่องธรรมดาของทุกสังคมทุกประเทศแต่สังคมต้องยอมรับกฎกติกาและคำนึงถึงชาติบ้านเมืองเป็นหลักไม่ใช่ปล่อยให้ความเห็นของตัวเองของกลุ่มหรือของสีต่างๆมาสร้างความขัดแย้งจนทำร้ายประเทศชาติฉะนั้นก่อนจะดำเนินการอะไรก็ควรย้อนกลับไปดูเหตุผลของการตั้งศาลรัฐธรรมนูญตั้งแต่แรกว่าตั้งขึ้นมาด้วยเหตุผลใดนะครับ
ค่ะ
นี่นะฮะแล้วก็ล่าสุดนะครับพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้ข้อสรุปเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับเพราะว่าต้องรอคำวินิจฉัยส่วนตนของศาลรัฐธรรมนูญก่อนนะครับก็ยังย้ำจุดยืนเดิมนะครับคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ให้เป็นประชาธิปไตยนะฮะ
ค่ะส่วนเรื่องชายแดนไทยกัมพูชานะคะวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะย้ำเรื่องของการปรับกำลังทหารตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาว่าแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากันแต่ว่าจะไม่ให้เสียเปรียบอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้หน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดสองประเทศจะหารือร่วมกันเพื่อนำไปสู่การปฏิบัตินะคะวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการผู้บัญชาการทหารบกนะคะหารือร่วมกันกรณีปรับกำลังทหารที่แนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ชี้แจงข้อสรุปว่าแม้สองประเทศต่างมีอิสระในการตัดสินใจปรับกำลังในจำนวนใกล้เคียงกันโดยใช้ตำรวจตระเวนชายแดนเข้ามาแทนโดยมีทหารเป็น ผู้กำหนดยุทธศาสตร์เพื่อให้บรรยากาศในพื้นที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะส่งผลให้มีอนาคตมีความร่วมมือกันในการขึ้นทะเบียนมรดกโลกร่วมกันได้เบื้องต้นได้แจ้งให้ศาลโลกรับทราบแล้วค่ะทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทั้งสองประเทศได้นัดหมายลงพื้นที่พร้อมกันในการปรับกำลังวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้แต่อยู่คนละประเทศซึ่งถือเป็นวันครบรอบหนึ่งปีหลังจากศาลโลกมีมาตรการคุ้มครองชั่วคราวส่วนการถอนทหารออกทั้งหมดในอนาคตต้องพิจารณาอีกครั้งค่ะว่าต้องนำเรื่องเข้ารัฐสภาหรือไม่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะหน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดของกัมพูชาจะเดินทางมาหารือกับฝ่ายไทยเพื่อกำหนดวิธีและแนวปฏิบัติในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ตามกรอบคณะทำงานร่วมหรือ เจ ดับเบิลยู จี นะคะที่กำหนดไว้นะคะด้านรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศนะบอกว่าจะหารือกับหน่วยงานความมั่นคงและคณะกรรมการกฤษฎีกาเพื่อตรวจสอบรายละเอียด ที โอ อาร์ กรณีผู้สังเกตการจากอินโดนีเซียจะเข้ามาในพื้นที่ก่อนส่งให้ครม.พิจารณาและนำเข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภาขอความเห็นชอบตามมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ วรรคสองค่ะ ค่ะไปกันต่อที่น้ำใจไทยบายจุ๋มนะคะวันนี้คุณนพขวัญนาคนวลมีโครงการของโรงพยาบาลใจกลางกรุงที่ทำเพื่อผู้ป่วยโดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับเท้านะคะก็คือการตัดรองเท้าพิเศษที่แต่ละคู่นั้นมีราคาหลายพันบาททีเดียวเขาตัดฟรีให้กับผู้ป่วยค่ะไปติดตามกับคุณนพขวัญเลยค่ะ
อ่าฮะ ครับ
สู้ๆๆนะคะ
สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
วันนี้นะคะจุ๋มมาอยู่ที่แผนกเวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลจุฬานะคะซึ่งที่นี่เขามีทางออกที่ดีสำหรับผู้ป่วยที่มีความพิการทางเท้านะคะเพราะเขาจะช่วยเหลือผู้ป่วยในโครงการช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ด้วยการตัดรองเท้าให้ฟรีค่ะ จำนวนผู้ป่วยที่มากมายในแผนกเวชศาสตร์ฟื้นฟูที่สนใจเข้าร่วมโครงการต่างรอคิวตัดรองเท้าเพื่อสุขภาพช่วยผู้ป่วยยากไร้ซึ่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์จัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวันแม่แห่งชาติโดยผู้ป่วยส่วนใหญ่มีปัญหาความพิการเท้าผิดรูปปัญหาที่เกิดจากอุบัติเหตุและปัญหาจากโรคเบาหวานที่ทำให้เกิดแผลเรื้อรังจนนำไปสู่การตัดนิ้วเท้าค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะไม่ขายคนทั่วไป
ค่ะ
เฉพาะต้องเป็นโรคเป็นอะไรแล้ว แล้วเราก็มาดูแล้วก็โอเคให้ตัด
น้อยที่สุดที่อาจารย์ทำให้นี่
ก็เมื่อเด็กเริ่มเดินนะคะ
ขวบหนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ยที่เริ่มยืนเริ่มเดินแล้วถ้าเท้าผิดรูปเราปล่อยไปมันก็จะยิ่งเบี้ยว เราก็ต้องทำรองเท้าให้
คุณยายพจนีชัยวานิชวัย เก้าสิบสอง ปีเป็นหนึ่งในคนไข้ที่ถูกตัดนิ้วเท้าจากโรคเบาหวานได้รับการพิจารณาจากคณะแพทย์ตัดรองเท้าสุขภาพให้ฟรีคุณยายต้องเดินเข้าออกโรงพยาบาลนี้นับครั้งไม่ถ้วนเพราะไม่สามารถยืนและเดินได้จนวันนี้มาถึงวันที่คุณยายมีความสุขที่สุดเพราะได้รองเท้าคู่วิเศษค่ะ
มันจะว่านุ่มก็ไม่นุ่มมันไม่ไม่มันไม่เจ็บฝ่าเท้าแล้วสบาย บุญคุณกับคุณหมอเนี่ยมากที่สุดเลยเนี่ยเนี่ย
สองถึงสาม สัปดาห์คือระยะเวลาในการตัดรองเท้าแต่ละคู่นะคะความยากง่ายขึ้นอยู่กับเท้าที่ผิดปกติซึ่งต้องออกแบบพิเศษเป็นรายบุคคลค่ะ
ต้องมีความรู้ทางด้านนี้เฉพาะทางอยู่ในระดับหนึ่งแล้วก็รวมถึงที่มีประสบการณ์เยอะด้วย เพราะว่าการตัดเนี่ยอาจจะไม่ยากมาก แต่ว่าทำให้สวยเนี่ยยาก นี้ในการสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องมีการวัดแบบหล่อแบบเท้านะครับแล้วก็มีการสร้างหุ่นปูน
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการคัดสรรเลือกวัสดุที่เหมาะกับกับในแต่ละคนนะครับ
ค่ะ รองเท้าเพื่อสุขภาพ รองเท้าแห่งการเสริมสร้างชีวิต เพื่อเติมเต็มสิ่งที่ขาดหาย ให้ผู้ป่วยยากไร้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยสามารถเข้าร่วมโครงการได้ถึงเดือนสิงหาคมปีหน้าค่ะ สุรศักดิ์จินตนพันธ์ถ่ายภาพ นพขวัญนาคนวล รายงาน
ดังดุจสายนาที